ขอเสียงคนที่มาจากตลาดจริงครับขอเสียงจากตลาดครับ ขอเสียงจากกระทู ขอเสียงในเมืองภูเก็ต โอเคเรามากันสามอำเภอเลยวันนี้ครับ ขอเสียงดังๆภูเก็ตวิทยาลัย
เห็นชัดเลย
ของคุณสุเทพเทือกสุบรรณที่จะผ่านไปขณะที่บริเวณบนสะพานลอยเองบางส่วน ก็มีสื่อมวลชนทั้งในและต่างประเทศ พร้อมใจกันที่มาปักหลักที่จะเก็บภาพนะคะ ซึ่งดิฉันเองก็ต้องอาศัยบนสะพานลอยเหมือนกัน ที่จะขึ้นมาเก็บภาพในมุมสูงเพราะขณะนี้เองเราต้องการที่จะได้เห็นภาพคุณสุเทพเดินมาพร้อมกับมวลชน แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าเรายังไม่สามารถใช้กล้องซูมเข้าไปหาตัวคุณสุเทพได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มวลชนเนี่ยหนาแน่นจริงๆ เท่าที่ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามวลชนทยอยเดินมาเรื่อยๆ แต่ว่าหางแถวและหัวแถวเนี่ย ดิฉันคาดว่าหัวแถวอาจจะไปจนถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วแต่ตอนนี้หางแถวดิฉันยังไม่ทราบเลยว่าอยู่ตรงไหนนะคะ